มาแรงสุดๆ เข้มข้น แรงไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ กับสมุนไพรบำรุงร่างกายท่านชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P Double Max Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรที่เข้มข้นกว่า วันนี้เราจึงอยากให้ท่านชายทั่วประเทศได้ลอง ด้วยสโลแกนที่ว่า D B.M.P Double Max Plus อยากให้ชายไทยรักครอบครัว คืนพลังความเป็นชายให้ตัวคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P Double Max Plus
D B M P Double Max Plus หนึ่ง กระปุกเล็ก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรี D B.M.P ชนิดน้ำ สอง หลอด D B M P Double Max Plus หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันสองร้อย บาท แถมฟรี D B.M.P ชนิดน้ำ สาม หลอด แบบพกพา หนึ่ง แผง กาแฟท่านชาย D B M P สี่ ซอง พิเศษ หนึ่งร้อย สายแรก เลือกของแถมเพิ่มได้อีก หนึ่ง อย่าง มีสเปรย์น้ำหอม หนึ่ง ขวด หรือกางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว หรือเจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด D B M P Double Max Plus สอง กระปุกใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรี D B.M.P ชนิดน้ำ หก หลอด แบบพกพา สอง แผง กาแฟท่านชาย D B M P แปด ซอง พิเศษ หนึ่งร้อย สายแรก เลือกของแถมเพิ่มได้อีก หนึ่ง อย่าง มีสเปรย์น้ำหอม สอง ขวด หรือกางเกงบ็อกเซอร์ สอง ตัว หรือเจลนวดท่านชาย สอง หลอด D B M P Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B M P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แจกจูใจคืนกำไรให้ลูกค้า D B M P Double Max Plus ทุกกระปุกมีค่า เมื่อซื้อ D B M P Double Max Plus กระปุกเล็กหรือกระปุกใหญ่ เก็บกระปุกไว้ให้ดี ใต้กระปุกมีรหัสลุ้นรับรางวัลใหญ่ รถจักรยานยนต์จำนวน หนึ่ง รางวัล ทีวีขนาด สี่สิบ นิ้ว และของขวัญพิเศษอีกมากมาย ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น ประกาศรายชื่อให้ทราบภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซื้อทุกครั้ง เก็บทุกกระปุก ห้ามพลาด คุณอาจเป็นผู้โชคดี